สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในปีนี้ Honda ได้มีการแนะนำรถบิ๊กไบค์ใหม่ รวมทั้งหมด ห้า รุ่น และเป็นครั้งแรกของโลกกับการเปิดตัวเรือ Johnny Boat Bass ร้อย หรือเรือคายักติดเครื่องยนต์ ขนาด หกสิบ ซีซี ซึ่งได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากในขณะนี้ที่งาน Motor Expo ครับ ในช่วง ห้า วันแรกของการจัดงาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลปรากฏว่ายอดจองของ Honda ในงานครั้งนี้ อยู่อันดับที่ ห้า ทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คัน แต่ถ้ามีการแยกกลุ่มรถบิ๊กไบค์เพียงอย่างเดียว ยอดจองของ Honda จะอยู่อันดับที่ หนึ่ง เพราะว่างาน Motor Expo นั้น Honda ไม่ได้มีการนำรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กมาร่วมงานและเปิดให้จองแต่อย่างใด จึงมีเพียงรถบิ๊กไบค์เท่านั้นในงานครั้งนี้ ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา Honda จะไม่มีการบอกตัวเลขการจับจอง เพราะว่าทางผู้จัดงานไม่ได้มีการแบ่งกลุ่มตัวเลขการจับจอง แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว Honda ก็มียอดจองบิ๊กไบค์มาอันดับที่หนึ่งต่อเนื่องทุกปี และในปีนี้มีการแนะนำรถบิ๊กไบค์ขนาดกลางรวมทั้งหมด ห้า รุ่น ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการบิ๊กไบค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง รุ่นที่มีตัวเลขการจับจองสูงสุดอันดับที่หนึ่งของ Honda ในช่วง ห้า วันแรกที่ผ่านมา ก็คือรุ่น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ซึ่งเป็นรหัสชื่อรุ่นใหม่ที่มาทดแทน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ รถบิ๊กไบค์ยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของเมืองไทย และวันนี้ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่า มันสามารถเข้ามาทดแทน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และรุ่นที่มียอดจองสูงสุดอันดับที่สองของ Honda ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ก็คือ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch ย้ำนะครับว่า E-Clutch แม้ว่าทาง Honda จะไม่ได้มีการบอกราคาอย่างเป็นทางการในงานครั้งนี้ บอกเพียงประมาณการคร่าวๆว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch จะมีราคาที่แพงกว่ารุ่นธรรมดาไม่เกิน สองหมื่น บาท ซึ่งหลายคนก็ไว้วางใจครับว่าคงไม่เกินอย่างที่ Honda บอกเอาไว้อย่างแน่นอน จึงได้มีการจองกันอย่างสบายใจ โดย Honda จะเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับที่สาม หลายคนต้องแปลกประหลาดใจครับ เพราะว่าเป็นของ เอ็กซ์ เอ ดี วี ตลอดช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา เอ็กซ์ เอ ดี วี นั้นมี Black Order ตลอดเวลา ใครที่จองไว้ต้องรอกันนานถึง สี่ เดือน หก เดือน บางคนรอกันนานถึง สิบ เดือนก็มี ส่วนรุ่น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย Hornet ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ รุ่นคลัตช์ธรรมดา และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คลัตช์ธรรมดา รวมถึง เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ Trans L ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet ต่างก็มีตัวเลขการจองที่ใกล้เคียงกัน ส่วนตัวเลขการจองเรือคายักติดเครื่องยนต์ หกสิบ ซีซี ของ Honda Marine ในชื่อ Johnny Boat Bass ร้อย กับราคาค่าตัว เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาจองพิเศษในงานครั้งนี้ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ผลก็ปรากฏว่าในช่วง ห้า วันแรกของการจัดงาน มีตัวเลขการจองแล้วกว่า ยี่สิบ ลำ ซึ่งทาง Honda มีเป้าหมายในการจองงานนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ลำ ดูเหมือนว่าจะไม่พออย่างแน่นอนครับ ซึ่งการตัวเลขการจองเรือกว่า ยี่สิบ ลำนั้น ไม่นับรวมอยู่ในกลุ่มของ Big Bike แต่อย่างใด มารอดูครับว่า จบงาน Motor Expo ครั้งนี้แล้ว ยอดจองของ Honda จะทำได้เท่าไหร่ ประมาณการคร่าวๆ สามร้อยถึงสี่ร้อย คัน ทำได้อย่างแน่นอนครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน